เห็นไหมพี่
อารอส่งหน้าเลย
เฮ้ยจับแล้วจับแล้วเฮ้ย อะไร
โคตรใหญ่ ใหญ่จัง
โอ้
สวัสดีครับผม อ้าววันนี้ผมคลิปนี้บอกไว้เลยว่าโคตรสุดยอดโคตรเจ๋งขี้มูกจริงของจริง
เดี๋ยวดูให้
โอ้
ยอดยอดยอด
ตบมือ
ไอ้สัตว์หมดความมั่นใจเลย
เสียเซลเลย
บอสรับยังเขาบอกเป็นคลิปนี้
บอสแล้ว
โอ้ยรอมึงเจ็ดขี้มูก มา
เฮ้ยแล้วมึงช้าจังเลยช้าจังเลย
กูไปนั่งหลังดีกว่า
อ่ะยัง
งอนแล้วอ่ะงอนแล้วอ่ะ
แต่สิ่งที่เขาทำเมื่อกี้คือมีคนเกิดหนึ่งคนนะแบบแค่ขี้มูกก็ดีด
พ่อไงสัตว์ไม่ใช่อสุจิไอ้เหี้ย
โอเคคลิปนี้ดิโอ้โหยาวเหลือเกินคลิปเปิดเนี่ย
อะไร
มีอะไรติดตามกูอีก ไอสัตว์เห็นกองไล่ตั้งแต่ตีมาเลยไอ้เหี้ยไปไหมร่วงไปร่วง
ไม่มีอะไร โอเคคลิปนี้ผมย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเรากินไอ้นี่กันจระเข้ แล้วเสือไปปากค่อยพูดคำว่าถ้าคลิปนี้ถึง 200,000 ไลค์จะมากินงูที่มึงบอกไว้ถ้าเกิดถึง 200,000 ไลค์ เอางูเห่า แล้วมันก็ถึงจริง
ๆทีหลังเอาเยอะ
ไอ้จิพาย
เอาเยอะ
เท่าไหร่ดี
ล้านไลค์
ล้านล้าน
ไอ้เหี้ยมันก็ผ่านมานานแล้วเพิ่งจะถึงหรือว่า
ใช่เพิ่งถึงแล้วเขาทวงกันทวงมาในเฟซทวง
ไปตามกันมาเนอะ
ทวงมาในคลิปเก่าทวงมาเลย
ครบปุ๊บแม่งทวงปั๊บเลยตีที่ผายเลย
ทวงเลย แต่เราก็ทำตามสัญญา วันนี้ผมออหน้าครัวไรอ่ะ EP นี้ผมลืมเปิดสวัสดีครับนี่คือรายการครัวไรอ่ะ โอเค อ้าวเราจะมากินงูเห่าครับผม
ตายแล้วตายแล้ว
ว้าว ไอ้เหี้ย
หนีไม่ได้อย่าไม่เอาไม่เอานี่แขวนเลยแขวนเลยแขวนเลย
แขวนดิ
ว้าวหนีไม่ได้ว้าว
โอ้ยไปเดียว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเตะงูเลยไอ้สัตว์
จะเหวี่ยงน้ำเหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนเมื่อวานนะมึงกลัวชิบหายได้สัตว์ทีนี้ละกล้าได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจับแล้วจับแล้วเฮ้ย โอเคครับผมนี่คืองูเห่าของจริงที่เมื่อวานนะผมเราได้เอานายพรานเนี่ยมาเขาเรียกว่าสังหารแล้วก็ชำแหละไส้ออกมาแล้วตอนนี้ก็
คือเขาจัดการให้เราหมดแล้วแหละอันนี้คือพร้อมที่จะไปทำอาหารแล้ว
ถูกต้องเราไม่กล้าทำเองนะครับผม
อันตราย
มันจะ มึงจะเวททำไม
ไอ้เหี้ยดูมึงสนุกอ่ะสบอล
โอ้โห
มันหนีไม่ได้
จริงอ่ะ
มันตัวผู้ตัวเมีย
ไม่รู้แต่เฮ้ย
ว้าว อะไรวะมีแรงกลัวแค่นี้เหรอวะ
งูของจริงครับผมเป็นงูเห่ามีพิษกัดตายแต่ตอนนี้เอาหัวออกไปแล้ว
ใช่
ปลอดภัยสิ้นดี
สิ้นดี
ปลอดภัยสิ้นดี มึงใช้คำอะไรวะปลอดภัยสิ้นดี
เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนแรกคือการเลาะหนังออกให้มีแต่เนื้อแล้วเดี๋ยวมาย่างกินกันกินจริงนะเว้ยเด็ดแม่ เฮียทำให้ดูแล้วเว้ยกูกลัวเคยแดกงูเกิดมาไม่เคยจับงูเลยเฮีย
ครั้งแรกกันนะ
โอเคผมขั้นตอนแรกคือการเอาหนังออกสบอลจัดการให้หน่อยเว้ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
กูก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะ
ก็ลองเลยต้องฝึกดิ
วนๆนะ
คนเราก็ต้องฝึกดิ
เฮ้ยทำไมมึงดูเซียนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกินเนื้อไปได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตะวันกินเนื้อไปเลยควางคาดใจเย็นดิวะไอ้เฮียคนเรา
เฮ้ย
ไอ้เฮีย
เฮ้ยดูง่ายวะ
เลือกเกิดไม่ได้นะเว้ย ว้าว ว้าว ไอ้เหี้ย สบาย
ตัดไหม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 
ตัด
ตัดไหมสมอน
เฮ้ยตากไว้ตากไว้
เฮ้ยแล้วถ้าตากแล้วไปทอดกรอบ
แย่
เฮ้ยแล้วเราไปตากแห้งแล้วไปทอดกรอบจะกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือได้วะ
โอ้ไม่ใช่หนังปลาหนังปลา
โอเคนี่คืองูที่ลอกมาแล้วเหมือนอะไรเคยกินไหมเคยกินไหมเหมือนอะไร
เป็นเกล็ดป่ะเหมือนเกล็ด
ไม่เคยกินแบบเป็นอย่างเงี้ยเคยกินแบบที่เป็นแบบ
ผัดมาแล้ว
ผัดมาแล้ว
แต่วันนี้ผมเราจะทำให้มันคงสภาพเดิมเราจะเอาทั้งตัวนี้ไปย่างเลยแล้วก็โรยหม่าล่าฮะ ไปทำกินกันดีกว่า มาทีนี้เอากล้องใส่กระมังเฮ้ย
เอางูใส่กระมัง
เอากล้องใส่กระมังแล้วงูถ่ายล้างกล้องด้วยโซดา
เอาละเริ่มเลยไหมเริ่มล้างเลยไหม
เอาเลยเทเลยไอ้แพ้เสียองศาหากล้อง
ฉีดดิทำเป็นฉีดดิฉีดอย่างนี้นี่ทำเป็นฉีดอย่างนี้ เอาโทษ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 ไอ้เหี้ยทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
โว้ย
อ๋อต้องจิ้มลงดีกว่าลืมเข้าตาเลย ย้ำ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 
ย้ำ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 
ย้ำย้ำย้ำล้างละลูดเอามือ
โอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลูดมัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ลูดเหมือนลูดควยล้างควยอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวไม่เห็น
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นมึงเอาตีขึ้นมาเอาตีขึ้นมา มุมกล้องนี่คือมุมกล้อง
มันเริ่มหายเหนียวยัง
เอานี่ออกไปก่อนนี่ออกไปก่อน
ลื่นๆดีครับ
เฮ้ยมึงอย่าจับหัวมึงเยอะกูกลัวว่ะ
ลื่นๆดี
เฮ้ยเอามีดหั่นตรงนั้นออกไปเลย
เอาออกไปเลยโอ้ยไม่ใช่มีด
ไม่ใช่มีด
มีดอยู่ไหนวะมือไวใจเร็วจริงเลย
อ่ะสวัสดีครับ
ลูกมึงจะทำเอง
ไม่กล้า
กูก็ไม่กล้าจับตรงหัว
ไอหัวข้อออกไปแล้ว
มันคือดอกมันคือดอก
ไอ้ตรงที่มันแผ่
เฮ้ยต้องไอ้นี่วะ
อะไรวะครีมเหรอ
บัง
กันไกรตัดกิ่งกันใหญ่อะ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวแต่เลยได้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 
โอ้ยอยากออกคลิป
แล้วเอาเคี้ยว
ลง
ลงตัดได้ตัดได้ระวังมือระวังมือระวังมือ โหช้อนหน้าให้เห็นเลยชัดๆเลยนี่ชัดๆเลยโอ้โหหล่อไปแล้วทุกคน
หล่อทุกคน
เออ
มันโดนที่เดิมมั้งไหมนะ สับคอเล่หมดแล้วไอ้เวน
ออกแล้วพี่ออกแล้วสุดยอด
ถูข้างใน
ล้างไส้ข้างในหน่อยดิ
ลูกข้างในอ่ะ
อะไรวะให้ความรู้ทางบ้านหน่อย
ได้มา
โดนงูกัดที่โอฮาน่าทำยังไง
โดนไอ้โอฮาน่ารัดของสีให้แน่นๆกันพิษแล่นสู่บริษัท
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมาไม่ได้ก็ตะโกนเล่นไอ้เหี้ย
งูกัดฟิวเจอร์ทำไงวะ
ฮะงูกัดอะไร
ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์รัดวิภาวดีให้แน่นการพิษเล่นเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัย
งูกัดที่เงาทำไง
รัดเงาให้แน่นการพิษเล่นเข้าสู่หัวนิ้วโปรตีน ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ตอนนี้งูกัดอะไรก็ได้แล้วตอนนี้
โอ้ยมาแล้ว
อยากเล่นเอา เฮ้ยไอ้ทางงูกัดไอโอทำไง
ก็รัด subscribe แน่นๆเพื่อให้ยอด sub ขึ้น
โอ้ยอยากถามกูบ้างดิ
เฮ้ยถ้าเกิดงูกัดที่แว่นตาทำไง
โอ้ย เอาช่อง
ถ้างูกัดที่ดีโอตอนแรกทำไง
เอาเชือกรัดดีโอให้แน่นการพิษแล่นเข้าสู่เดอะมินคอลเลคชั่น
ต้อง
ถ้างูรัดเดอะมินคอลเลคชั่นทำไง
รัดเดอะมินคอลเลคชั่นให้แน่นการพิษเล่นเข้าสู่สปอนเกมกัด
ถ้าเกิดเมียไม่ให้ตังค์กินขนมทำไง
รัดคอเมีย มึงเหี้ยอะไรมึง
บ้าเปล่าโอเครัดเลี้ยงเนี่ย
เสร็จแล้ว
รัดจะดีซีดมาไล่สัตว์
มันซีดอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเอางูไปย่างกันดีกว่าเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย พูดจบไป
ครับผมไปรอดูกันว่าเราจะเอางูไปย่างแบบไหน
เหรอ
ใช่
บอกว่าต้องคลิปแล้วย่าง
ย่างแบบ ไปกินกินกันดีกว่าพี่หิว
ณกลางป่าใหญ่เขตลุ่มแม่น้ำอเมซอนเราจับงูได้หนึ่งตัวเราจะมาแบ่งกันกินเพราะว่าชีวิตคนเรา
คอไปเลย
ต้องเดินต่อ เป็นสิว
เอาจะทำ
อ้าวโอเคและนี่คืองูที่เราหมักไปแล้วมีอะไรหมักบ้างสบอล
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
เกลือพริกไทยพริกไทย
แค่นี้เลยเหรอ
ไม่แล้วเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเราทำ
เกลืออะไรนะเขาเรียกว่าเกลืออะไรนะ
เกลือแล้ว
เกลือฮิมาลัย
เกลือฮิมาลายัน
เกลือฮิมาลัย
เกลือฮิมาลัยเกลือฮิมาลัยกับพริกไทยดำ
นี่โคตรหล่อคนเนี้ย อ้าว
เอาลงเลย
กำลังร้อนๆเลยเราต่อ
เราม้วนแบบม้วนไส้อั่ว
เราจ่อเกาไปแล้ว
ม้วนไส้อั่วเลย
ให้มันเห็นรูปร่างงูดีกว่า
เอางั้นเหรอ
เอาแบบเหมือนงูเลื้อยสบอลเหมือนงูเลื้อย
งูเลื้อยงูเลื้อย
หุ้ยกลิ่นหอมว่ะ ตกล่องตกล่อง
ใครเคยกินงูมาก่อนบ้างอันนี้ยกมือ
กู
เคยใช่ไหม
เคย
จับงูมั่ง
งูแบบไหนอะ
แบบงูอะ
งูเป็นๆเหรอ
จับแต่แบบแค่แตะแบบไม่ได้เคยแบบจับแบบอย่างนั้นจริงๆอะ
สบอลกำลังเทมาล่าลงไปทาลงไป เย้ สีสันโอ้โหศิลปะเหมือนตัวเองว่าในบ่อเด้
นี่มันก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
น่ากินน่ากิน
เรากินยังไงดีกินเป็นตัวนะ
หั่นนะเป็น
หั่นเป็นบ้องๆนะแล้วก็แบบมาแทะเหมือนแบบซี่โครงหมูเนี่ย
ปกติแล้วงูเห่าได้ทำอะไรกินอะไรสุดผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
เพราะว่าอะไรมันเหม็นคาว
เขาว่างั้นนะเขาว่ามันดับกลิ่นคาว
ทำไมเคยกินไม่ควันเนี่ย
เคยพ่นออกมา
ไม่เคยจะกลืนเก็บกลืนควัน
แต่ว่านึก
เปิดประตูห้องน้ำไปแบบเปิดมาทำไม
พูดไม่ออก
เห็นไม่ห้ามอ่ะตอน
เอาเข้าไปดูกับมันแหละ
ใช้อะไรใช้อะไร
ส่งเงี้ยมึงอ่ะ
ใช้อะไรใช้แบงค์20หรือว่าใช้สมุดเขาบอกว่าสมุดนิตยสารใช้ดีมากเลย
อ๋อพวกมึงสากุสมงี้เหรอ
มึงรู้ไหมไม่ห้ามอ่ะ
ทำให้มัน
ดูดิลองพี่ดูว่ามันตูดมันสุกยังแบบว่า
เริ่มแล้วเริ่มจะสุกแล้ว
ไอ้เก่งหันไปหาแล้วกล้องให้ดูเลยเท่ไหม
อิสระทางด้านการทำงาน
มีการยิงคืนด้วยนะแบบว่าสองคืน
เอาเหมือนแบบโลกโซเชียลกูถ่ายมาผมก็ถ่ายกลับมา
เหมือนเนื้อไก่มากเลยอ่ะเฮ้ยหรือเราพลิกเลยไหมพลิกเลยไหม
พลิกเลยไหมจะได้ถ่ายอีกด้านหนึ่ง
สันก่อนเลยใครพูดไก่พ่อองตาย
เอาจระเข้ก็เหมือนไก่กบก็เหมือนไก่เหมือนไก่
เอาดิ
ห้ามสันเลย
ไหนพลิกดูใหม่ดิ
เฮ้ยตอนเช้าๆนี่อะไรมันขันนะ
ไก่
เฮ้ย
ยังห้ามพูดไก่
ห้ามพูดไก่
ไอ้
เอาแล้วมึงพูดทำไมอ่ะพูดทำไมอ่ะ
ไอ้นิ้วอีกกอเอ๋ยกออะไรนะ
กอเอ๋ยกอนก
เอ้าเดี๋ยวได้
สรุปก็ห้ามพูดคำว่าอะไรนะ
พูดว่าเป็ด
เฮ้ยอุ๊ดกบ
อะไรอ่ะ
กบมันต้มไง
มันรู้ทันเนี่ยบอลไม่ทันคนอื่นเขาหรอกบอล
เฮ้ย
เฮ้ย
ตบกูทำไมอ่ะสนุกดี
ไม่มีเหตุผลแค่อยากทำเฉย
ข้างในต้องทาไหมสบอล
ทา
ไม่ถึงขั้นถึงสร้างบ้านมาแล้วข้างในทาสีไหมเพราะอะไร
มันได้สวย
อ๋อเขาชอบไปเป็นล็อบนี้ไม่ได้
ตามใจเพื่อนสิตามใจเพื่อนสิ
ไม่ต้องถามกูแล้ว
อ้าวทางไหนไปแล้ว
ทำไมไหนบอกไม่จำเป็นไง
กูบอกว่าทา
อ๋อ
พวกมึงอะมันจะไม่ทา
อ๋อโอเค
เหี้ยบ้านจนไอ้สัตว์
รีบบ้านจนไม่มีตังค์ทาสีในบ้านงูนี่เดินไหมบอล
มึงคิดว่ากูจะรู้ทุกอย่างบนโลกนี้
เราเคยถามตอบได้หมดอ่ะ
แล้วทำไมตอนมันอยู่ในน้ำมันว่ายน้ำได้มันใช้มือยังไงว่ายได้ไง
ใช่
มันมีสัมมาคารวะไงมันชอบว่าย
งูเห่านี่กัด
แหวงหมดเลย
งูเห่านี่กัดไหม
งูไม่กัดมันฉก
ฉกยังไงมันก็กัดนะพอดู slow motion อ่ะมันก็เอาฟันกัดอย่างนี้
มันก็เรียกว่ากัด
มึงรู้แล้วมึงถามกูทำเหี้ยอะไร
ก้าวร้าวอีกแล้วก้าวร้าวอีกแล้ว
ถามดี
ๆนี่แต่กูไม่น่าอายุ30เลยนะไอ้เหี้ยโดนลูกน้องตบกระจุยกระจายไอ้เหี้ยตบเรื่อยเลยไอ้เหี้ยนี่หนักๆเข้าเลยพออายุ30ปุ๊บตบเลยไอ้เหี้ยตอนอายุยังไม่ถึงไม่มีใครตบเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วมึงช้าจังเลยช้าจังเลย
กบ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตามใจเพื่อนสิตามใจเพื่อนสิ
ไม่ต้องถามกูแล้ว
ก้าวร้าวอีกแล้วก้าวร้าวอีกแล้ว
ดูไงว่าสุกสบอนถามหน่อย
มีอะไรมัน
มึงก็ดูเที่ยงคืนวันพฤหัสยังไงต้องเป็นศุกร์แน่นอนไอ้เหี้ยถ้าเป็นวันเสาร์นี่กูไม่ถีบหน้าเลย
ตัวเดียวนี้กินได้กี่คนเนี่ยสบอน
กินได้หลายคนอยู่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ากินกันทีละคำ
อ๋อนี่หน่อยนี่หน่อย
ได้
แบ่งกันนะ
ไม่กูงงมากเลยมีเหี้ยอะไรก็ถามแต่กูถามแต่กูเนี่ย
มึงผู้รู้อ่ะ
รู้เทพเจ้า
เทพเจ้าอ่ะ
สบอลแล้ว
ไอ้สัตว์เทพเจ้าไม่ได้ปล่อยงูไว้ให้มึงแดกนะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
เปิดไปแล้ว
นี่คือ
ไม่ใช่กูก็หวัดดีตามมึงนะไอ้เชี่ยเอ้ย
คอนวินิว มันต่อเนื่อง
เหมือนสุกแล้วยังละบอล
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคเอาขึ้นกัน
ดู
แดกงูด้วยอ้าวจานมาเยโด โอเคผมจากนี้เราจะไปนั่งกินกันตรงนู้นดีกว่า
ไป
เพราะวันนี้แม่งร้อนเหลือเกินประเทศไทยแม่งร้อนมากเพราะอะไรโอโซนไหมนี่ไงแดดมันออกมาจากนี่ปึ๊บ
ทะลุโอโซนมา
ใช่คนแม่งเผาก็จะกันเยอะก็ทำให้โอเคกินกันแล้วกัน
ทีหลังกูทำอย่างนี้
ย้ายเก่งไอ้สัสย้ายเดี๋ยวก็ย้ายเดี๋ยวก็ย้าย ตอนกูไม่เจ็บมันไม่เคยย้ายถ่ายอยู่ออฟฟิศเหี้ย
แข็งแรงขยับขยับบ้างไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นฝีที่ตูด
เอ อออกกำลังกาย
ถือซะว่าเป็นกายภาพเป็นการกายภาพ
โอเค และนี่ก็คืองูเห่าที่ย่างไว้เรียบร้อยแล้วโดยเป็นงูเห่าหมาล่าเซตามอน
น้ำมันพารา
น้ำพารา
ทำไมพูดไหลต่อแล้ว ยืนเดี๋ยวพี่อะไร
มุก กินยังไงแทะเลยหรือว่าหั่นดี
หั่นดีกว่า
หั่นก่อน
เป็นบ้างๆมา
ดีกว่า
ลองอยากเห็นตอนยืดอ่ะยืดไหมลองบังคับมันยืดดูไหม
เออมันยืดได้ปะมันยืดได้ปะ
ลองเฮ้ยมันร้อนอยู่นะ เฮ้ยแทงลงง่ายอยู่
ว้าวนี่คืองูของจริงนะครับเราไม่ได้ไปเปลี่ยนไปเอาสปาเกตตี้เข้ามาย่างนะครับ ของจริงนะครับ
สปาเกตตี้ย่าง
สปาเกตตี้เหี้ยอะไรหน้าตาอย่างงี้
เอา40
อีก
อุ้ยร้านนี้ขี้งกว่ะไอ้สัส
หั่นเองไง
เอ้ยเฮีย ร้านนี้ยังไม่เจ๋งเลยสัตว์แม่เย็ด
ช่วยครับช่วยเฮ้ยเนี่ยของมึงเลยเนี่ยชิ้นทั้งชิ้นเนี่ยของมึงอะ
จริงๆแล้วอ่ะ เคยดูคลิปญี่ปุ่นอ่ะดูคลิปญี่ปุ่นมันยังดิ้นอยู่นะตัดออกมาแล้วมันดิ้นอยู่เคยดูปะ
ไป
เคยดูแต่นั้นมัน
เฮ้ย
เคยดู
ดิบๆไง
มันดิบๆมันดิบๆอุ้ย
อ่า
โอ้
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยตัดนี้อันนี้ไอ้ครบไอ้น้องเนื้ออีก
แอม นี่อันนี้ของมึงเนี่ย
น้องเนื้ออ่ะ
ให้น้องอีกไหนจะมีเนื้ออีก
เฮ้ยเอากินอย่างนี้ได้ไงตายกลืนไม่ลงเนี่ย คนเรา
เออ
เจ๊เก้
เออ
นี่แหละชิ้นนี้ให้ใครสักคนหนึ่ง
ก็ต้องพี่เก่งแหละนะ
โอเคแล้ว โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมการย่างงูเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ครับ
ที่แดกก่อนสิ
ไม่แดกอ่ะ
อ่ะสบายเอาไงดีวะไม่รู้ไม่อยากกินอ่ะ
มาก่อนเลยมาเปิดเลย
สอนยังไงสบายเขาคนรอดูอยู่
เดี๋ยวยัง
กลิ่นงามอยู่
เป็นไง
เหนียวตับเลย
เฮ้ย
ทำไมเหนียวกินกระดูกเปล่า
มันย่างนานไปป่ะ
เฮ้ยยังไงไม่เหนียวหรอก
เหนียว
เหี้ยเอ้ยผ่าน
ไม่ รสชาติเป็นไง
ขอลองมานะลองมานะ
รสชาติเหมือนกับ
ถ้าพูดเหมือนถ้าพูดไก่
ไม่ใช่ไก่แน่นอน
ไม่ใช่ไก่แน่นอน
ไง
หมูเหนียวเหนียว
กัดไม่เข้า
เหมือน
กัดไม่เข้าฟันไม่ดี
มันเหนียวจัดเลย
เหมือนหมูเหนียวเหนียว
เหนียวจัดไอ้วุฒิยังบอกไอ้วุฒิยังกัดได้ไม่เข้าเลย
โอ้ยฟัน
เฮ้ยระวังนะเว้ย
นะเหมือนหมูเหนียวเหนียวแบบ
หมูค้างคืนอ่ะ
ไม้ส่งข้างหลังกิน
เหมือนไอ้นี่เหมือนเนื้อหนูหนูนา
แล้วกลิ่นไม่สาบ
เพราะว่าเรามีหมาล่าไง
อ๋อกลิ่นไม่สาบ
กูว่าเอาไปผัดน่าจะอร่อยกว่า
นะ
ผัดเผ็ดน่าจะอร่อยเนาะ
วิ่งผัดอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าถ้าวิ่งคนเดียวก็เหนื่อยไงตั้ง400 เมตร
มาแค่กินเข้ามาดู
อ่ะ
นะใครจะลองมาลอง
กัดมา
เหนียวอ่ะฟันไม่ดีเคี้ยวไม่ได้
ต้องผัดต้องผัดต้องผัด
ต้องเอาไปผัด แต่พูดถึง
ไหนบ้างอะ
สับแล้วผัดอีกอ่ะ
กัดเลย
ได้
พี่อาร์มครับนี่เขาถามว่านี่ใครครับเนี่ยคนเนี้ย
ใครแนะนำตัวดิชื่ออะไร
หนูสวัสดีค่ะเป็นชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อกิมยงค่ะ ชื่ออะไรก็ชื่อค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานใหม่ค่ะ
มันชื่อกิมยงแต่เราเรียกมันแบบมั่วไปเรื่อยกิม
อ๋อ
อ่า
เล้งกิมเหลา
กินฟอร์
หมอย
ไอเจ๊เรียกคุกมันอิม
เรียกอาหมอยอ่ะ
อาหมวย
มันกินตรงไหนเนี่ย
อาหมอย
อาหมอยอ่ะ
หนูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
มึงกัดไปเถอะกัดไปเถอะ
กลับไปเลย
กันเลยยิ่งยง
เด็กๆไป
ยิ่งยง
ยิ่งยง
เข้า
ใหญ่แล้วกู
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ดิวดูมึงอร่อยอ่ะ
นิ้วแดกทุกวัตถุดิบ
พี่ดิวแดกได้เยอะใครเพื่อนอ่ะ
อมไปก่อนเหมือนมะขามเปียกอ่ะ
เออเอาดิ
มัน มันช่วยแล้วก็ดูดเนื้อออก
ไอ้นิ้วอมงูไอ้เหี้ย
ไอ้ดิวโมกงู
มาเท่านี้แล้วกันคือแม่งเหนียวไม่มีรสชาติที่รสชาติคือหม่าล่า
เออ ใช่ ใช่ อ่า
ถ้าไม่ใส่หม่าล่าไม่รสชาติที่อะไรเลย
ใช่
ใช่
ปล่อยให้งูมันไปโชว์ที่งานเฉยๆก็พอ
แต่จริงๆแล้วว่าเขาจะสับละเอียดแล้วก็ผัดเผ็ด
เหมือนหนูเหมือนนก
คนก็จะชอบกัดกระดูกกึบๆด้วยแล้วแต่คน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวตัวหน้าเดี๋ยวเอามางูกิงกอง
ไม่ใช่ไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
เยอะๆเลยเอามาเยอะๆเลยเป็นพวงๆเลย
ชอบกินหนูนาเปล่า
แล้วรอบนี้จะท้าอะไรเขาอีกไหมครับ
อ้าวกูกินงูให้ดูแล้วมันไม่อร่อย
เออ
หาอะไรอร่อยดีกว่าถ้าเกิดคลิปนี้ถึง 300,000 ไลค์ พวกกูกินปีโป้
ไอ้เหี้ยโหดจังวะ ทำอะไรย่างเหรอย่างเหรอ
ไอ้ สัตว์ย่างปีโป้แดกเนี่ยเป็น
อยากกินไอ้เนี่ย
แพ้มันคุยกับใครเลย
ไอ้ที่มันแบบหนอนตัวอ้วนอ่ะ
เออหนอนตัวรู้อ้วนอ่ะ
หนอนด้วงมะพร้าว
เออหนอนด้วง
หนอนมะพร้าวไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่เคยกิน
หนอน
หนอนมะพร้าวเป็นกระดึบกระดึบอยู่เลย
เฮ้ยกินเป็นเลยเหรอ
เฮ้ยกูกินไม่เป็น
เป็นต้องกินแบบว่าสดๆด้วย
ใช่แล้วก็ไปจิ้มกับน้ำพริกปลาก็
จริงเหรอ
กูแดกงั้นถ้าเกิดถึง 300,000 ไลค์ครับผม
อุ้ยเฮีย
ลั่นวาจาไปแล้วนะครับถ้าล้านไลค์แดกดิ้ว
แดกตรงเหล็กกูเนี่ย
โอเควันนี้ขอบคุณมากจระเข้ถึง 200,000 ไลค์ขอบคุณมากเพราะว่าทุกคนช่วยกันกดจริงๆนะขอให้กดแบบนั้นทุกๆคลิปไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับอยากให้เป็นแบบเจาะจงคลิปไหนๆจะฮิตสักคลิปหนึ่งเพราะว่าทุกคลิปที่ทำมาเหนื่อยทั้งหมด
ครับ
ดูนี่เป็นตัวอย่าง
ครับ
อุ้ยโอ้โหปล่อยมันตายไปสันดายย่างมันตายไป เจ้าแม่นาคี เจ้าแม่นาคีปะนี้ โอเคโอเคโอเคประมาณนี้ผมงูประมาณนี้ชอบคลิปนี้กดไลค์เยอะ subscribe แล้วก็แชร์เยอะนะครับผมทุกอย่างมีหมดแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดูหมดเลยที่เห็นพูดแล้วโอเคตอนนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ที่เหลืออันนี้เอาไปให้งูกิน
ไม่ใช่เอาไปสับแล้วผัด
ไม่ใช่เอาไปสับ ต่อได้
ได้
เอาไปล้างก่อนเอาไปล้างก่อน
เธอจะบอกว่าหมาก็ได้ เธอจะบอกแมวก็ได้ เธอจะบอกไก่ก็ได้ เธอจะบอกเสือก็ได้ เธอจะบอกสิงโตก็ได้ เธอจะบอกวัวก็ได้ เธอจะบอกควายก็ได้ เธอจะบอกปลาก็ได้ เธอจะบอกงูเห่าก็ได้ เธอ